สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายโฮมสเตย์บ้านไม้เรือนไทยสไตล์ล้านนานะคะ ในที่ดินมีบ้านไม้เรือนไทยทั้งหมด 3 หลังค่ะ เป็นไม้สักและไม้ประดู่ บนเนื้อที่ทั้งหมด 218 ตารางวานะคะ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ทางไปแหล่งท่องเที่ยวดอยอินทนนท์ อุทยานแห่งชาติแม่วาง ปางช้าง น้ำตกออบขาน ตลาดนัดวัวควายนะคะ ห่างสนามบินเชียงใหม่ 22 กิโลค่ะ สำหรับเรือนหลังแรกนะคะ ชื่อเรือนเฮือนอุ๊ยปันนะคะ เป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะ ลักษณะเป็นเหมือนโฮสเทลนะคะ รับผู้มาพักได้ถึง 12 ท่านค่ะ โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มบ้านเรือนไทยค่ะ ที่เป็นศูนย์หัตถกรรมงานแกะสลักไม้นะคะ แล้วก็ศูนย์สุขภาพบำบัดนะคะ ตรงมุมโฮมสเตย์นี้นะคะ จะแบ่งโซนชัดเจนค่ะ เป็นมุมที่เงียบสงบนะคะ ไว้รองรับสำหรับนักจิตอาสาจากทั่วโลกเลย ที่แห่งนี้มีที่มานะคะ มีเรื่องราวจะรองรับสำหรับทั้งนักท่องเที่ยว นักศึกษา นักเรียนที่เข้ามาศึกษาดูงานนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นอารมณ์นานาชาติ แล้วก็เป็นโซนที่ติดกับวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับงานไม้แกะสลักทั้งหมดค่ะ นักท่องเที่ยวผู้ที่มาพักส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนภาษาวัฒนธรรม แล้วก็งานหัตถกรรมนะคะ หลังนี้เป็นเรือนที่2นะคะ ชื่อเฮือนอุ๊ยหม่อนติ๊บนะคะ จะเป็นบ้านชั้นเดี่ยวยกพื้นค่ะ หลังนี้ก็สามารถ รองรับแขกได้ประมาณ 6 คนนะคะ หลังนี้หลังที่3ค่ะ ชื่อเฮือนอุ๊ยแก้วนะคะ เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง หลังนี้จะจัดเป็นเตียงเดี่ยวค่ะ เหมาะสำหรับอยู่กันแบบส่วนตัวนะคะ 3หลังที่เราประกาศขายนะคะ จะอยู่ในโฉนดที่แบ่งแยกแล้วเรียบร้อยค่ะ บนเนื้อที่ 218 ตารางวา หลังจากนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบที่เมื่อก่อนคืออยู่ในผืนเดียวกันนะคะ นี่เราจะพาชมบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เรือนไม้นะคะ ซึ่งสามารถรองรับผู้ที่เดินทางมาแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมด้านหน้าได้ค่ะ แบ่งโซนกันชัดเจนนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นที่พักนี่จะเงียบสงบมาก ต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะ ให้ความร่มรื่น มีหลากหลายอาชีพหลากหลาย กิจกรรมนะคะในตรงสถานที่แห่งนี้ เมื่อก่อนก่อนโควิดนี่คือคึกคืนมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ตามสถานการณ์นะคะ แต่สำหรับใครที่มองเห็นว่าเผื่ออนาคตจะมาทำร้านอาหารโฮมสเตย์เล็กๆ หรือดัดแปลงเป็นที่อยู่อาศัย ก็สามารถเข้ามาชมได้ค่ะ มาในส่วนของอีกฟากหนึ่งนะคะ ซึ่งถูกกั้นด้วยลำเหมืองนะคะ จะเป็นศูนย์แสดงแล้วก็ศูนย์จำหน่าย พวกไม้แกะสลักทั้งหลายค่ะ ตรงนี้นี่คือจะเป็นจุดที่เขาทำเพื่อส่งออกไปตรงทั้งบ้านถวายแล้วก็ออกไป ต่างประเทศนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ